สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับเซลล์พี่เมย์นะคะ
สวัสดีครับ อ่าผู้จัดการเอครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาออกบูธกันที่ไหนเอ่ย
อ่าบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับโปรโมชั่น เอ็ม จี สี่ ของเรานะคะ ตอนนี้มีราคานะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลย อยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจรถไฟฟ้านะคะ แนะนำได้เลย เอ็ม จี สี่ มาในราคาที่ถูกมากแถมวิ่งได้เยอะด้วยนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโล ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับพี่เอนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ
อ่าถ้าเป็นโปรโมชั่นนะครับผมมีตัวเริ่มต้นราคาพิเศษนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรุ่นตัว ซี พี ยู นะครับหรือว่ารุ่นนำเข้านะครับแล้วก็รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่อนไม่เกินสี่ปีนะครับผมแล้วก็เลือกรับเป็นชุดแต่งนะครับหรือล้อแม็กขอบสิบแปดหรือประตูท้ายไฟฟ้าได้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับผมหรือจะเป็นตัวเอ่อ เอ็ม จี สี่ นะครับผมตัวผลิตในไทยนะครับผมราคาพิเศษนะครับผม เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์บาทนะครับเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นกันครับผม
อ่าวันนี้นะคะเราสองคนนะคะมาบอกโปรโมชั่นแคมเปญแล้วเรียบร้อยยังไงนะคะทักมาได้เลยนะคะด้านล่างอย่าลืมนะคะฝากเบอร์โทรแล้วก็แปะทักแชทมาได้เลยนะคะไปแล้วค่ะ
คร
บ๊ายบายค่ะ
ับ